สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกับผมทอมมี่อีกครั้งนะครับผมโดยที่คลิปนี้ครับจะไม่ได้มารีวิวสินค้า gadget ใดๆในส่วนของกาแฟครับแต่เราจะมาพูดถึงในส่วนของการดูแลรักษาเครื่องบดเมล็ดกาแฟของเรากันบ้างดีกว่านะครับผมซึ่งคลิปนี้สนับสนุนโดยทาง Typhoon Thailand นั่นเองครับมันจะมีใครไหมนะที่จ้างทำคลิปในการทำความสะอาดเครื่องบดก็มีแบรนด์นี้เนี่ยนะครับผมขอบคุณ Typhoon Thailand เอาไว้ด้วยนะครับทีนี้เราเข้าเรื่องกันดีกว่าทำไมครับเราต้องทำความสะอาดเครื่องบดเมล็ดกาแฟของเราและเมื่อไหร่ครับที่เราควรจะต้องทำความสะอาดมันนั่นเองครับขออนุญาตตอบคำถามข้อที่2ก่อนก็แล้วกันครับว่าเมื่อไหร่นะครับผมพูดง่ายๆยิ่งทำบ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีแหละครับมันก็จะส่งผลต่อรสชาติของกาแฟของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งเครื่องบดหลายๆเครื่องของทาง Typhoon Thailand เนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนด้วยนะครับว่าตอนนี้ควรจะทำความสะอาดฟันบดของเราได้แล้วนะครับผมส่วนเครื่องไหนไม่มีหรือว่าควรจะทำเมื่อไหร่ผมบอกแบบนี้ละกันถ้าอย่างเอาแบบง่ายๆเลยคือสักสัปดาห์ละครั้งครับกำลังสวยนะครับผมหรือว่าถ้าหากว่าร้านใครที่เขาแบบค่อนข้างที่จะขายได้ปริมาณเยอะหน่อยเนี่ยก็อาจจะต้องทำความสะอาดกันบ่อยกันสักนิดหนึ่งนะครับผมแต่โอเคสัปดาห์ละครั้งกำลังดีนะครับผมเดือนละครั้งอาจจะห่างไปสักหน่อยแต่ก็ได้ครับก็ได้อยู่นะครับผมทีนี้คำถามต่อมาครับว่าทำไมเราต้องทำความสะอาดเครื่องบดเมล็ดกาแฟของเราด้วยก็เนื่องจากว่าเวลาที่เราใช้งานเครื่องบดเมล็ดกาแฟของเราไปครับแน่นอนเลยสำหรับเครื่องบดเอสเปรสโซ่เนาะเราจะค่อนข้างบดละเอียดมากๆนะครับกาแฟออกมาเป็นผงแป้งเลยแบบนี้เนี่ยมันก็มักจะเข้าไปติดอยู่ตามซอกต่างๆครับของตัวฟันบดไม่ว่าจะเป็นซอกน็อตเกลียวนะครับผมหรือแม้แต่ภายในห้องของตัวฟันบดเองก็ดีนะครับผมซึ่งมันอาจจะเป็นเมล็ดกาแฟที่ตกค้างเมล็ดกาแฟเก่าก็จะส่งผลต่อกลิ่นแล้วก็รสชาติของกาแฟของเราได้นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมครับเราต้องทำความสะอาดเครื่องบดของเราด้วยนั่นเองและยิ่งไปกว่านั้นครับถ้าหากใครใช้กาแฟคั่วเข้มนะครับผมยิ่งควรจะต้องทำความสะอาดบ่อยขึ้นมากกว่าปกติสักนิดนึงเลยครับเนื่องจากว่าในตัวของเมล็ดกาแฟคั่วเข้มเนี่ยบางทีก็จะมีพวกน้ำมันต่างๆนะครับผมที่มันจะไปติดอยู่กับฟันบดได้อันนั้นนะครับส่งผลต่อทั้งกลิ่นแล้วก็รสชาติแล้วก็อายุของเครื่องบดของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นทำกันบ่อยๆนะครับทุกคนครับมาเรามาเริ่มไปทีละขั้นตอนกันเลยก็แล้วกันครับโอเคครับ step แรกนะครับผมให้เราทำการปิด เจ้าที่กั้นนะครับผมส่วนของเมล็ดกาแฟของเราออกก่อนนะครับแล้วก็เอามันออกมาครับ ปึ้งเสร็จแล้วให้เราหาภาชนะครับในการ บรรจุเมล็ดกาแฟคงเหลือของเรานะครับผมในส่วนของ hopper เนี่ยสามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับแต่ไม่แนะนำเลยให้ใช้ด้านสกอตไบรท์ที่เป็นขนๆนะครับเพราะมันจะทำให้ hopper ของคุณเป็นรอยครับถ้าทำความสะอาดจะใช้ด้านฟองน้ำเพียงอย่างเดียวนะครับผมหรือใช้วัสดุอ่อนนิ่มในการถูนะจ๊ะไม่งั้น hopper เป็นรอยนะจ๊ะเสร็จแล้วเนี่ยครับมันจะเหลือตัวเมล็ดกาแฟที่คงค้างอยู่แบบนี้นะครับผมด้วยความเสียดายนะครับเพราะกาแฟก็แพงเหลือเกินนะฮะผมก็จะตักมันออก โอเคครับหลังจากที่เราทำการตักเมล็ดกาแฟให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เสร็จแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนครับมันจะยังคงเหลืออยู่ข้างในอยู่พอสมควรนะครับผมให้เราทำการบดทิ้งไปได้เลยครับหรือคุณจะบดชงกินก็ได้นะครับผมเพราะว่านี้น่าจะเป็นแบบประมาณสัก1ช็อตหรือประมาณ1ช็อตครึ่งสุดท้ายนะครับผมซึ่งผมก็จะบดไล่ทิ้งไปเลยนะฮะ ผมก็จะตบๆไล่เล็กน้อยนะครับเพื่อให้เคลียร์ผง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โอเคเสร็จแล้วต่อมาครับผม ถอดปลั๊ก ดีที่สุดดับเครื่องไปด้วยแล้วก็ถอดปลั๊กนะครับห้ามลืมเด็ดขาดนะครับส่วนนี้อันตรายนะครับอันตรายเสร็จแล้วครับก็เราทำการหมุนเฟืองบดออกมาครับโดยการที่กดในส่วนของ ตัวล็อกฟันนะครับผมแล้วก็ดันไปทางบดหยาบไปเรื่อยๆครับหมุนไปได้เลย ขออนุญาตเพิ่มมุมกล้องเพื่อให้ง่ายต่อการทำงานมากขึ้นนะครับ พอเราหมุนมาจนสุดนะครับผมและดึงมันขึ้นมานี่ครับเราก็จะเจอนะครับผงกาแฟของเราที่คงค้างเต็มไปหมดนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยเราเอาไปปัดออกได้นะครับโดยที่คุณควรจะมีแปรงลักษณะนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกแปรงสีฟันนะก็ได้นะครับแต่อันนี้ก็จะมีขนอ่อนขนแข็งอันนี้ก็สะดวกในการใช้งานดีนะครับผมก็ปัดทิ้งได้เลยนะฮะ ปัดพวกนี้ทิ้งลงไปนี่เห็นไหมมันมีฝุ่นเกาะเต็มตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหม ปัดทิ้งก่อนพอปัดทิ้งในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมในส่วนตรงนี้เนี่ยจะมีสปริงอยู่ด้วยให้เราเอาสปริงออกมาก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ต้องไปล้างมันมากก็ได้นะครับปัดปัดก็พอเดี๋ยวเรานะฮะจะทำความสะอาดข้างในกันต่อนะครับโดยที่เราจะใช้แปรงเหมือนเดิมนี่แหละปัดเคลียร์ผง ที่มันติดอยู่ขอบๆเนี่ย ลงไปก่อนนะครับ แน่นอนว่ามันอาจจะฟุ้งกระจายแล้วก็จะต้องทำความสะอาดกันเรื่อยๆนะครับเรื่องปกติครับอันนี้หรือว่าถ้าใครมีตัวช่วยสำคัญเครื่องดูดฝุ่น อันนี้ช่วยได้มากสุดๆครับควรมีนะครับจะเป็นพลังแรงสูงหรือธรรมดาหรือจะเป็นเครื่องเป่าลมก็ได้แต่เครื่องเป่าลมมันจะฟุ้งกระจายหน่อยผมเลยแนะนำว่าให้เป็นเครื่องดูดฝุ่นดีกว่าแล้วก็ถ้าใช้ดูดฝุ่นมาแล้วอย่าเอาไปใช้ดูดพื้นนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังจะบดไปนี่คนกินนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็เรียกได้ว่าเป็นการทำความสะอาดโดยคร่าวๆแล้วนะครับผมทีนี้สิ่งที่ทุกคนเห็นเลยคือหนึ่งเลยตรงพวกเกลียวตรงนี้นะครับ มันจะมีผงกาแฟของเราเนี่ยไปติดอยู่เต็มไปหมดเลยซึ่งถ้าหากว่าเราฝืน ยัดเกลียวพวกนี้ลงไปนี่เกลียวนี้ ลงไปอย่างนี้นะครับมันก็จะไปเบียดแล้วมันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะปรับ ความละเอียดได้ตรงตามความต้องการอีกต่อไป เนื่องจากว่ามันก็จะเข้าไปขัดกัน เวลามันเข้าไปขัดกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราต้องทำความสะอาดมันเช่นเดียวกัน ซึ่งโอเค คุณอาจจะใช้ไอ้เจ้าแปรงอย่างนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าทางให้ดีที่สุดก็คือ แล้วก็ง่ายที่สุดแปรงสีฟันครับ สุดยอดเลยนะครับผมก็เขี่ยไปนี่เห็นไหมออกมาอีกแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเรื่อยๆซึ่งแน่นอนครับ เราคงไม่สามารถทำความสะอาดมันได้แบบ อย่าง 100% จริงๆ อันนี้เป็นขั้นตอนคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดกันอีกทีนึงนะฮะโอเคผมก็จะขยี้ในส่วนของไอ้ผงๆที่ติดอยู่ตรงนี้ออกไป ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญพวกผ้าขนอ่อนแบบนี้ครับช่วยได้พอสมควรเลยนะฮะในการทำความสะอาดชุบน้ำหมาดๆครับแล้วก็เก็บขอบพวกนี้เน้นไป เน้นไป อึ๊บนี่โอ้นี่ค่อนข้างจะเนียบแล้วนะเนี่ยแต่ก็ระวังนะครับเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมเขามีการ เคลือบจาระบีมาให้เนี่ยเราก็อย่าไปเช็ดเขาออกซะหมดนะฮะ <laughs> ต่อไปเราทำความสะอาดแบบละเอียดมากๆกันแล้วนะครับผมซึ่งตัวช่วยสำคัญที่สุดคือ ไม้จิ้มฟันครับ อันเนี้ยสุดยอดเครื่องมือแล้วจริงๆ <laughs> โอเคฮะซึ่งถ้าใครไม่มีไม้จิ้มฟันก็สามารถใช้พวกไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้ได้แต่มันอาจจะใหญ่ไปสักหน่อยอันนี้ผมมีไว้เทสเวลาอบขนมเนาะก็พอที่จะใช้งานได้ก็เราจะไม่ไดเรกไปตรงๆแบบนี้นะครับทางที่ดีก็จะห่อทิชชู่ไว้สักนิดนึงนะฮะแล้วก็พันปลายเขาไว้สักหน่อยนึงเนี่ย เราก็ไล่ไปเคลียร์ไป นะฮะมันยังมีเศษดำๆหลงเหลืออยู่ เราก็ไล่ทำความสะอาดทีละซี่ไปครับทีละซี่ไป อันนี้คือเวลาทำความสะอาดใหญ่เนาะแล้วก็ประเด็นสำคัญเลยนอกเหนือจากเฟืองก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับ ที่เราควรจะต้องเคลียร์ให้หมด โชคดีที่ตอนใช้แปรงมันค่อนข้างจะเนียบมากๆแล้วนะครับผม นอกเหนือไปกว่านั้นเราก็สามารถเก็บงานในส่วนต่างๆได้เช่นไอ้พื้นที่ตรงที่เรามีสปริงเข้าไปเราก็เช็ดเขาออกมา เอาล่ะทีนี้ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญมากๆนะครับผมนั่นก็คือ ตาม รูน็อตนี่แหละครับ รูน็อตต่างๆเหล่านี้นี่แหละครับที่จะมีผงกาแฟของเราเข้าไปติดอยู่เป็นจำนวนมากเวลาที่เราบดไปแล้วมันหายไปแบบ 0.2 0.3 กรัมอะไรแบบนี้มันไปติดอยู่ในพวกนี้นั่นแหละครับ <laughs> เราก็เขี่ยเขาออกด้วยเขี่ยเขาออกด้วยนะครับผมเอาเขี่ยออกไปเลย อันนี้เขี่ยตรงๆได้เลยนะครับ อันนี้ผมวางมุมกล้องเขี่ยให้ดูนะถ้าเขี่ยปกติก็ควรจะไปเขี่ยที่ถังหรืออะไรจะได้ไม่รกเลอะเทอะนะฮะ <laughs> อันนี้เพื่อการถ่ายทำเพื่อการถ่ายทำ ของจริงก็ไม่เขี่ยตรงนี้หรอกครับ อ้อเกือบลืมอย่าลืมทำฝั่งนี้ด้วยนะครับนี่ นิ้งเหมือนใหม่ ใหม่กริป โอ้ ทางข้างในเนาะมันจะมี พวกซอกต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซอกเหล่านี้นะครับซอกน็อต ซึ่งไอ้พวกนี้ครับมันจะค่อนข้างติดกับเราเป็นเวลานานถ้าหากเราไม่ทำความสะอาดมัน มันก็จะคงอยู่แบบนี้แน่นอนครับกาแฟนานๆทิ้งไว้มันก็หืนใช่ไหมส่งผลต่อกลิ่นใช่ไหมครับพอจบตรงนี้เราดูดฝุ่นกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็พยายามเช็ดทำความสะอาดให้ผงมันคงค้างเหลือน้อยที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค วิงวับเนียนกริปสวยงาม พร้อมประกอบ ใช้งานต่อได้เลยครับทีนี้ตอนเราใส่นะครับผมหลังจากใส่สปริงเสร็จแล้วตอนเราใส่เนี่ยเราก็หันไอ้เจ้านี่ นะครับผมให้ออกด้านหน้าไว้เนาะเป็นแบบนี้มันก็จะลงล็อกเข้าแบบนี้ครับเสร็จแล้วครับให้เราทำการกดลงไปนิดนึงนะครับผมกดลงไปนิดนึงแล้วก็ ค่อยๆหมุนลงไปอาจจะหมุนทวนเข็มก่อนสักเนี่ยรอบครึ่งรอบนะฮะเสร็จแล้ว มันก็จะเริ่มลงล็อก เราก็ค่อยๆหมุนกลับลงไปได้เลยนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับขั้นตอนแรกเลยจริงๆก่อนประกอบคุณควร mark จุดไว้ก่อนนะว่าคุณใช้เบอร์บดไปที่เท่าไหร่เพื่อให้เบอร์บดมันเป็นเหมือนเดิมเนาะ <laughs> โอเค ปึ๊บแล้วเราก็ค่อยๆหมุนไปครับโอเคตอนนี้ปึ๊บพอสุดมันก็จะเป็น set zero เรียบร้อยนะครับหมุนไปต่อไม่ได้แล้วนะครับผมเราก็กลับไปที่เบอร์เดิมที่เราใช้อย่างเมื่อกี้ผมใช้เบอร์สักประมาณ 2.8 ชึงโอเคครับเท่านี้นะครับเครื่องบดของเรานะฮะก็พร้อมที่จะใช้งานเหมือนใหม่แล้วนั่นเองนะครับผมก็ต้องขออภัยนิดนึงว่าอาจจะยากสำหรับมุมมองในการถ่ายทำสักหน่อยเพราะว่าปกติทำก็ไม่ได้เคยถ่ายให้ใครเห็นนะครับ <laughs> แต่นี้พอดีทาง Typhoon เนี่ยเขาอยากให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะดูคลิปนี้แล้วทำตามไปด้วยได้นะครับเพราะนั้นขั้นตอนมันอาจจะละเอียดซับซ้อนสักนิดนึงนะฮะเอาไว้นะครับดูเป็น guideline ครับผมส่วนคุณจะไป adapt ปรับใช้ยังไงอันนี้ก็สามารถทำได้ตามความถนัดของคุณเลยแต่โดยเบื้องต้นแล้วนะครับอุปกรณ์ที่เราควรจะมีคือพวกแปรงปัดนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าแปรงแบบนี้ที่มีทั้งขนแข็งขนอ่อนแบบนี้นะครับหรือคุณจะใช้เป็นแปรงสีฟันก็ได้ผ้านะครับที่ใช้ในการเช็ดรถก็ได้เนี่ยผ้าเขาเรียกอะไรผ้าชามัวเหรอผมก็เรียกไม่ถูก <laughs> ผ้าแบบที่มันสามารถจะซับน้ำได้ดีในระดับหนึ่งแล้วก็เป็นขนแบบอ่อนนุ่มนะครับผมไม่ทำให้เกิดริ้วรอยต่างๆนะครับให้กับเครื่องบดของเรานะครับผมชุบน้ำหมาดๆแล้วก็เช็ดให้เรียบร้อยเคลียร์เศษผงต่างๆที่ติดค้างคงค้างทิ้งไปนะครับผมเสร็จแล้วทำความสะอาดทั้งหมดแล้วก็ประกอบกับเข้าที่ให้เหมือนเดิมเท่านี้ก็พร้อมใช้งานเหมือนเครื่องบดใหม่แล้วเลยนั่นเองเมื่อกี้ทุกคนเห็นเนาะมันใสกิ้งมากเลยทีเดียวนะฮะหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ขนาดผมใช้แค่กาแฟคั่วกลางนะถ้าหากใครใช้คั่วเข้มเนี่ยยิ่งต้องทำความสะอาดไปกันใหญ่เลยนั่นเองนะครับผมเป็นความสำคัญมากๆจริงๆครับที่จะคงความเสถียรทางด้านรสชาติของกาแฟของเราเอาไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นขอบคุณทาง Typhoon Thailand ด้วยครับที่สนับสนุน ให้ผมทำคลิปนี้นะครับผมสุดยอดจริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีใครจ้างให้ทำคลิปทำความสะอาดเครื่องบดนะครับเอาละครับแล้วก็ถ้าหากชื่นชอบนะครับผม Product ต่างๆของทางไต้ฝุ่นเนี่ยก็ฝากเข้าไปดูเข้าไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผมรวมไปถึงนะฮะฝากติดตามทุกช่องทางของผมเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปยาวแบบนี้ทางช่อง YouTube หรือจะเป็นคลิปสั้นนะครับผมในทาง Instagram ด้วยได้เช่นเดียวกันนะครับผมเอาล่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าฝากติดตามกันไว้ด้วยครับขอบคุณครับ